สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคยนะครับ กับนากุ้ง Channel นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้พระมาเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นหลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่นะครับ ก็เป็นที่ระลึกกฐินสามัคคีนะครับ ครบรอบ 144 ปีนะครับ ตำนานครูนะครับ ผมก็ได้มาทำคลิปเก็บไว้ดูรับชมนะครับ ก็อยากให้เผยแผ่ ให้นาๆได้รับชมด้วยกันนะครับ ว่าเหรียญรุ่นนี้ภายภาคหน้าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ขออนุญาตทำคลิปเก็บไว้ดูก็แล้วกันนะครับ เผื่อนาๆท่านใดชอบเหมือนกันนะครับ ผมก็จะมาเปิดให้ดูนะครับรีวิวเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ทองทิพย์ลงยาจีวรนะครับ นี่ครับนะฮะเรามาชมดูครับใกล้ๆกันเลยนะครับนี่ครับ รูปองค์พระก็จะคมชัดประมาณนี้เลยนะครับ คมชัดดี จมูกร้อยนะครับ จมูกโด่งนะครับ แล้วก็พศตัวหนังสือต่างๆก็คมชัดนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นเจริญพรล่างแล้วก็จะมีตอกทอทหารอยู่ใต้ยอผู้หญิงนะครับเหรียญนี้นะครับเราไปชมด้านหลังกันนะครับ FC ครับดูครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับด้านหลังนี่ครับก็ถือว่าทำได้สวยมากนะครับ ครับอักขระครับยันก็เป็นยันประจำกายหลวงปู่ทิมนะครับนี่ครับสวยนะครับ ก็ถือว่าคมชัด ดูดีๆนะครับ ด้านเหรียญก็จะมีเส้นเสี้ยนเส้นเสี้ยนเส้นเสี้ยนให้ดูอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาย้อนกลับไปดูด้านหน้านะครับสังเกตดูตรงทอทหารนะครับ จะมีเส้นเสี้ยนเส้นเสี้ยนยาวๆอยู่นะครับ เขาจะทำเป็นเอกลักษณ์ของเขาไว้นะครับน่าสังเกตดูนะครับ จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ มีอยู่ประมาณเส้นเสี้ยนหนึ่งนะครับเนี่ยนะตรงนี้ครับที่นิ้วผมชี้นะครับนิ้วโป้งที่ชี้ก็จะตัวสระเอนะครับ ตรงเจริญสระเอนะครับ แล้วก็จะเป็นเส้นเสี้ยนตรงมาหาใต้ทอทหารนะครับนี่ครับ จะยิงมาใส่นี่ครับก็เหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่สวยงามนะครับ ก็อยากมาทำคลิปให้นาๆได้รับชมกันเผยแผ่ บุญกฐินกันนะครับ โอเคครับ ก็ถ้ามี หลวงปู่เข้ามาเพิ่มเติมยังไงก็จะมาทำคลิปให้ได้รับชมกันใหม่นะครับนาก็ ฝาก นักกุ้ง Channel คนชอบตกปลาด้วยนะครับ ก็จะมารีวิว ให้ได้รับชมกันอีกนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับ